สวัสดี คุณเชื่อเรื่องผีไหม เรามักจะได้ยินคนแก่คนเฒ่านั้นได้พูดถึงเรื่องการตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ ซึ่งสิ่งนั้นผมไม่เคยเชื่อเลยตั้งแต่เด็ก แต่ผมนั้นเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องโรคหลังความตาย สิ่งพวกนี้ที่ผมพูดออกมา ผมว่ามันมีอยู่จริง และผมก็ทำอาชีพนี้อยู่ นั่นก็คือ จับวิญญาณ และผมคือบักหำน้อย และผมก็จะบอกอะไรให้นะว่าผีน่ะมันมีทุกที่แหละ แต่มันแค่ไม่อยากให้เราเห็น มันแค่อยากปรากฏตัวเวลาที่มันอยากขอส่วนบุญหรืออยากขออาหารจากเราแค่นั้น แต่ผมบอกเลยว่าผีที่น่ากลัวที่เราเห็นน่ะในหนังน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น ผีตัวจริงเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย เนี่ยทำตาปิบๆอยู่เนี่ยใช่เลยนี่แหละมันเลย และโรคหลังความตายเนี่ยก็จะมีวิญญาณแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือวิญญาณดีกับวิญญาณชั่ว จะดูได้ยังไงนะหรอ ดูแค่สีของพวกมัน สีแดงเนี่ยจะบ่งบอกถึงวิญญาณชั่วที่ยังเกิดอาการคาดแค้น หรือว่า เกิดโทสะอยู่ในตัวอยู่ยังไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ส่วนวิญญาณสีน้ำเงินบ่งบอกถึงวิญญาณดีที่กำลังจะไปผุดไปเกิดแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในโลกของมนุษย์อยู่ นี่แหละมันก็จะปะปนกับมนุษย์ไปเรื่อย ขึ้นอยู่กับว่ามันอยากให้เห็นไหม ซึ่งมันก็เดินผ่านเราเป็นว่าเล่นทุกครั้ง แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าวิญญาณพวกนี้มันจะทำร้ายเรา มันไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้หรอก เพราะว่าพลังมันน้อย พลังมันต่ำแต่ในบางครั้งพวกวิญญาณสีแดงหรือว่าพวกวิญญาณชั่วนี่มันก็จะแข็งแกร่งและสามารถทำร้ายมนุษย์ได้ เนื่องจากมันได้มีโทสะกับโรคมนุษย์ไปเยอะ หรือแรงอาฆาตสูง มันก็จะสามารถทำให้พวกมันมีพลัง และมีอำนาจในการใช้พลังของโลกของความเป็นจริงของมนุษย์ได้ เป็นไงล่ะมันตายละบักคำนั่น
จะอะไรวะเนี่ยมันคือตัวอะไรตัววงกลมวะเนี่ย ช่วยด้วยโอ้ชลมุนวุ่นวายกันไปหมดแล้วมันคือตัวอะไรช่วยด้วยใครก็ได้ที่ทำอาชีพไล่ผีเนี่ย เดี๋ยวจิตสัมผัสมาช่วยผมทีพี่พวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดโอ้โหแบ่งบัวกันไปหมดแล้วทุกอย่างชลมุนวุ่นวายกันไปหมดโอ้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้แล้วไอ้แสงมันคืออะไรโอ้โหรูปวงกลมน่ารักดีว่ะโอ้โห อะไรผ่านหน้ากูวะ ทุกอย่างมันก็ระมุนวุ่นวายกันไปหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่โอ้โห ขอก่อนได้รูปวงกลม
นี่แหละคือหน้าที่ผมเมื่อเกิดวิญญาณอาละวาดผมจะต้องไปจัดการ และผมก็คือบริษัท Ghostbuster และผมอยากให้ทุกคนนั้นจำชื่อผมไว้ให้ดี ผมคือบักคำน้อย เอาละถึงเวลาหน้าที่เราแล้ว บริษัท Ghostbuster ออกทำงานนี่จับผีอันนี้คือ we are but get it up Ghostbuster ตื้อตื้อตื้อ we are Ghostbuster นี่จับผีจับผีจับผีชั่วจับผีชั่วเฮ้ยไอพวกผีสีแดงจับกันให้หมดเฮ้ย ไอพวกผีที่ดีแล้วเนี่ยเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมเอาละโอ้เหลือแต่พวกสีแดงนะมันฆ่าผีตัวดีหมดแล้ววิญญาณชั่ววิญญาณชั่วจับมันอันนี้คือ we are Ghostbuster อันนี้แกนี่ now but you we are Ghostbuster โอ้โหตอนนี้เราจับได้ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเหลือก็จะหมดแล้วรับตังค์เฮ้ยยังมีอีก2ตัวมันหลบอยู่ตรงนั้นเหรอเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่แกคิดว่าแกหลบพ้นหรือไง ข้าคือ บักคำน้อยแห่ง Ghostbuster
จบ แม่งไม่เท่เลยว่ะ
วันนี้ครับเราในช่องในโปรเข้ากับบริเกมTABSกันมาเกมตัวเดี๋ยวผม
จอบแรกนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราได้มาทำการเล่นตัวละครบักหำน้อยจากบริษัท Ghostbuster นะครับบริษัท กำจัดผีนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้บักหำน้อยนะครับได้กำจัดผีพวกตัวร้ายได้หมดแล้วนะครับตัวสีแดงนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้ก็จะไม่เหลือแล้วเฮ้อฮ่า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 ซึ่งก็บอกเลยว่าท่านผู้ชมเคยดูไหมครับนะน้องๆนี่หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยดูนะครับว่าเคยดูไหมบริษัท Ghostbuster เกิดทันหรือเปล่านะครับมันหนุกมากเลยนะคือมันจับไล่จับเด็กพี่ก็เกิดไม่ทันเหมือนกันแต่พี่ได้กลับไปดูครับนะคือมันเจ๋งมากเลยนะครับนะก็คือจับผีนั่นแหละจับผีตัวสีขาวๆอ่ะ เอาละครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นมันกันนะครับนะดูซิว่าถ้าสมมติมันไม่ไปจับผีมันไปจับคนแทนจะเป็นยังไงนะครับนะ ไปดูกัน เอาละครับตัวประเดิมแรกนะครับต้องมาเจอกับช้างตามเคยนะครับมาดูกันนะครับว่าพี่บักหำน้อยนะครับจากบริษัท Ghostbuster จะสามารถจับพี่ช้างได้หรือเปล่าดูซิจะเป็นไง โอ้โหแกทำอะไรแกจะมาจับช้างเหรอมึงคิดว่ากูเป็นโปเกมอนหรือไง
ขอโทษครับพี่ครับผมไม่คิดว่าพี่จะเป็นโปเกมอนหรอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ช้างแม่งหมุนเลยนะครับนะโอ้นะครับนะผมก็นึกว่านี่จะตายแล้วนะครับหมุนใส่ทับตะกี้นะครับนะแต่มันไม่ตายแล้วกันช้างตายก่อน แต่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  แต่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  มาแล้วครับเด็กแว้นนะครับมาพร้อมแอปเปิลเต็มโยนใส่หัวแม่งเลยดูนะครับเราว่าพี่หำน้อยจะจับพวกมันไปใส่ โปเกมอนได้หรือเปล่า
โอ้โหโดนยิงเข้าไปโอ้โหช็อตเข้าไปนะครับ
แต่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 กูว่าแม่งไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย headshot เฮ้ย
โอ้โหเฉียวนิดเดียวนะครับกับโดน
หัวแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โหเอาละโอ้โหโดนชนไปนะครับดอกหนึ่งโอ้โห Ghostbuster
อ้าวชนะนะครับนะเด็กแว้นแพ้นะครับ
เอาละครับตอนนี้บักหำน้อยจากบริษัท Ghostbuster เราได้จับพลังงานลี้ลับบางอย่างได้นะครับนะโอเคตอนนี้มีวิญญาณชั่วร้ายนะครับนะสิงสถิตอยู่โอ้โห4ตัว3ตัวโอ้โหมาเว้ย แกนี่แหละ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 แกต้องโดนจับเฮ้ออะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงนี่วิญญาณชั่ววิญญาณชั่วเฮ้อ
Ghostbuster
เอาละครับต่อมาบักหำน้อยก็ได้ลงมาที่เมืองของพวกชนเผ่าข่อยนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเฮ้อจับพลังงานได้โอเคเราต้องมาตามล่ามันละมันอยู่แถวนี้แหละอยู่ด้านหน้าเราแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน And make a mile and the Korea ตอนนี้นะครับนะเห็นว่าตุ๊ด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 พลังงานโอ้ยเดี๋ยวใกล้มันอยู่นั่นโอ้โอ้โอ้โหแม่งโคตรเยอะนะครับคราวนี้
ขอ burn หน่อยนะครับ
เอาแต่ burn เตี่ยมนี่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 แหละนี่แหละนี่แหละAnd the girl เนี่ยมา the KVR just go the buster นะครับสวยแล้วมึง
สวยแล้วไอ้แฮะ แม่งผีเยอะเกิน
เฮ้ยมึงคิดว่ากูมีคนเดียวในบริษัทหรือไงมึงบ้าหรือเปล่าพวกกูมีกันตั้ง4คนน่ะอันนี้ก็เนี่ยมา
and the KVR Ghostbuster โอ้โหกูร้องผิดทั้งเพลงอ่ะกูรู้เลยนะครับนะพวก ตรงสุดก็คือไอ้ Ghostbuster นี่แหละนะครับนะเอาตอนนี้นะพวกผีมาแล้ว มันมากันอีกแล้วคราวนี้แม่งมี4ตัว
And the girl the mom and the KVR
Ghostbuster นี่แหละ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  จับมันจับมันโอ้โห
โอ้พวกเราจับมันในถ้ำพวกมันเยอะเหลือเกินโอ้เรียบร้อยนะครับตายหมดโอ้โหมันชนเพื่อนเราจัดการในตัวนี้ซะ
โอ้โหมันชนเรา
ตอนนี้ไม่ได้แล้วยิงเร็วนี้ยิงเร็วนี้
ไม่งั้นมึงตายทั้งบริษัทกูบอกเลยไม่
I believe I can fly เฮ้ยยังว่ะยังว่ะ โอ้โหโอ้โหนี่แน่นี่แน่โอ้โอ้โอ้พอดีเครื่องชาร์จเกือบไม่ทันแน่ โอ้โหนะครับนะแม่งสหายตาย3คนเลย สหายตาย3คนเลยนะครับนะแม่งตายทั้งบริษัทเหลือมึงคนเดียวอีกแล้ว มึงชิบหายแล้ว
เอาละครับต่อมานะครับบักคำน้อยเอาละครับต่อมาบักคำน้อยนะครับได้อยู่บริษัทคนเดียวของจริงแล้วนะครับคราวนี้ <laughs> เนื่องจากเพื่อนตายหมดนะครับนะโอ้โหตอนแรกคือที่ว่าฆ่าได้หมดนะครับเหลือตัวเดียวนะครับนะชักแม็กกันไม่ทันนะครับนะมีแต่แค่บักคำน้อยเท่านั้นที่รอดตอนนี้ต้องมาจับยมทูตนะครับ
And the good the mom the KV อ๋อนี่จับมันจับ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 นี่เนี่ยโอ้ โอเคติดผนึกของพวกเราแล้วเรียบร้อย จับได้อีกหนึ่งตัว
เอาละครับตอนนี้หมู่บ้านของชาวสปาร์ตันนะครับก็ได้โดนแวมไพร์กินกันจนหมดสิ้นประดินแดงนะครับตอนนี้นะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้โทรหาบริษัท Ghostbuster ให้มากำจัดไอ้พวกแวมไพร์น้อยนะครับ บักขำน้อยนี่ก็ได้รับงานแบบว่าวันเว้นวันเลยทีเดียวนะครับยุ่งเลยทีเดียว
นี่แหละนี่แหละ
อะไรมึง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 กูจะจับมึงให้หมดเลยกูจะจับมึงให้หมดเลยนี่เอาไปเลี้ยงโปเกมอน <laughs> เรียบร้อยนะครับนะตายหมดเลยนะครับนะพวกแวมไพร์นะครับไม่รอด เอาละครับต่อมาภารกิจใหม่จะต้องไปจับมังกรนะครับตุ้งแช่ตุ้งตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่มึงแยกไม่ออกหรือไงวะ <laughs> ห้ามบักคำน้อยมึงแยกไม่ออกหรือไงว่ามันไม่ใช่มังกรมันคือไอ้พวกนี้มันตุ้งแช่อยู่นะครับนะ นะครับนะนี่เนี่ยมึงตุ้งแช่มึงตุ้งแช่จับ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 มังกรเร็วจับมังกรเฮ้ยไม่ใช่มังกรมึงบ้าหรือเปล่าพวกกูเล่นคณะละครมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหงานตุ๊จีนมึงไม่เคยดูหรือไงวะเนี่ยแอะตายนะครับนะแม่งฆ่าคนบริสุทธิ์นะครับ <laughs> บริษัท Ghostbuster แบคคามัว เอาละครับต่อมาบริษัท Ghostbuster ก็ได้ถูกว่าจ้างมาให้กำจัดไอ้แม่มด2ตัวนี้ นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเฮ้อบริษัทเรานี่กำจัดทุกอย่างอยู่แล้วโอ้ตะกี้ยังกำจัดไอ้พวกคณะละครตุ้งแช่ขนาดมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับนะนี่เนี่ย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 มึงคิดว่ามึงสู้ได้เหรอนี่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  เรียบร้อยเลยครับนะแม่มดก็ไม่เว้นนะครับผู้ Ghostbuster เอาละครับภารกิจต่อไปนะครับของบักหำน้อยนะครับนะในบริษัท Ghostbuster ต้องถูกว่าจ้างให้ไปกำจัดบักหมอผีโครงกระดูกนะครับนะ and the Ghostbuster เฮ้อซึ่งบอกเลยว่าเฮ้อบริษัทนี้กำจัดทุกอย่างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเฮ้อไอหมอผีดีเหรอโครงกระดูกจัดให้เฮ้อเป็นงานอยู่แล้วนี่เนี่ยโอ้โหโดนยิงไปโอ้โหมันโยนอะไรมาวะเนี่ย ตอนนี้นะครับรู้สึกแปลกๆรู้สึกจะเป็นไข้เอ้า จากมึงจะไปล่าผีมึงกลายเป็นผีเองแล้วนะครับโอ้โหโดนพ่อมดสาบนะครับตอนนี้ <laughs> Ghostbuster เอาละครับต่อมาบริษัท Ghostbuster ก็ได้กลับมาพังงานอีกครั้งโอ้โหมีพนักงานเพิ่มไปตั้ง4คนนะครับและบักคำน้อยก็กลับมาเป็นร่างเดิมจากตอนแรกเป็นร่างโครงกระดูกที่โดนไอพ่อมดสาบนะครับคราวนี้กลับมาเป็นร่างเดิมแล้วกลับมาแก้แค้นด้วยจัดการมันแถมจะต้องมาจับด้วยนะครับคราวนี้แม่งเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะซึ่งตอนนี้มีเบนชีแล้วก็โอ้โหเอาละเฮ้อใจแอนโครงกระดูกงั้นเหรอจัดไปนี่แหละนี่แหละนี่แหละ Ghostbuster อันนี้เควีดูไม่ออกเลยนะครับอ้าวตาย แง่ แพ้ครับพ่อ เอาละครับไม่เป็นไรนะครับแพ้ลูกน้องไม่เป็นไรนะครับนะไปเจอกับลูกพี่ของมันเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว มึงแพ้ลูกน้องมันแล้วมึงไปเจอลูกพี่มันได้ไงงงไหมท่านผู้ชมคิดว่าไหมคือแบบมันต้องไปไต่เต้าไม่ใช่เหรอแบบว่าเจอลูกน้องเสร็จแล้วก็ต้องเจอลูกพี่แต่อันนี้คือมึงแพ้ลูกน้องเสร็จปุ๊บมึงก็ไปเจอลูกพี่ต่อ <laughs> งงอ่ะนี่มันคือการไต่เต้าระดับการต่อสู้แบบไหนวะเนี่ยนะครับนะซึ่งก็บอกแล้ว Ghostbuster บอกไม่สนเว้ยนี่คือบอสมันนะครับข่าวนี้ ขอทานร่าง <laughs> ผมสรวยต้องใช้ซันซิล <laughs> อันนี้กูวีอ่ะ Ghostbuster and the man เอาโอ้โหแม่งเอ้ยทำอะไรวะเนี่ย เอาเนี่ยปัญหาไงมึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้ากันหรือเปล่า มึงแพ้ลูกน้องของเขาเนี่ยมึงยังจะไปเจอเขาอีกอ่ะ <laughs> Ghostbuster <laughs> โอเคสำหรับครั้งนี้แหละพอแค่นี้แหละบายนะครับนะกับบริษัท Ghostbuster บริษัทกำจัดผีนะครับนะโอเค วันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับที่ไม่มีริวจิตสัมผัสและเจนยันทิพย์
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ